แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตแจกเงินหมื่น แจกเงินดิจิทัลเฟสที่สองล่าสุดนะคะ ล่าสุดอัปเดตจากกระทรวงการคลังลุ้นคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป รับเงินสดก้อนเดียว หนึ่งหมื่น บาท ชงเคาะ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คืบหน้าล่าสุดแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หรือเงินดิจิทัลเฟสสองล่าสุดนะคะ เป็นการอัปเดตจากกระทรวงการคลังในวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน โดยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้อัปเดตว่ากระทรวงการคลังได้เตรียมหลายมาตรการสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเสนอที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เพื่อพิจารณานะคะ ซึ่งเป็นทั้งมาตรการในระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาว รวมถึงจะมีการหารือเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟสสองซึ่งต้องมาดูว่าจะดำเนินการแจกเงินให้กลุ่มไหนก่อน สำหรับกรณีที่มีการระบุว่าจะมีการแจกเงินให้กลุ่มผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั้นยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ แต่ต้องหารือในรายละเอียดอีกครั้ง โดยมองว่ากลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่มีความเหมาะสม เพราะเป็นกลุ่มที่มีความเดือดร้อนสูงกว่ากลุ่มอื่นๆ จากความสามารถในการหารายได้ที่ต่ำกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะรวมทั้งยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะแจกเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่น บาทในก้อนเดียว จริงๆ ตอนนี้เรามีตัวเลขหมดแล้วว่าคนอายุ หกสิบ ปีที่เข้าข่ายได้รับเงินมีเท่าไหร่ ซึ่งยอมรับว่ามีจำนวนไม่เยอะ แต่ยังเปิดเผยตัวเลขไม่ได้ เพราะยังต้องรอข้อสรุปที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ส่วนตัวไม่อยากพูดรายละเอียดก่อนเพราะสุดท้ายข้อสรุปอาจจะออกมาว่าแจกคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปก็ได้ ซึ่งผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินในส่วนนี้ก่อนต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้น และคนที่ได้รับเงินไปแล้วในเฟสแรกซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางก็หมดสิทธิ์ ทั้งนี้จะจ่ายได้ทัน ภายในปีนี้หรือไม่ หรือจะเป็นต้นปีหน้าก็คงต้องรอดูความเหมาะสม ส่วนกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลจะดำเนินการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้ในเดือนมีนาคม หกแปด นั้น ก็ถือว่าเป็นความเห็นหนึ่งที่ต้องรับฟังโดยต้องรับฟังความเห็นจากทุกฝ่าย ส่วนผลจากการแจกเงินให้กลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านราย พบว่าผลออกมาค่อนข้างน่าสนใจ เนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มการใช้จ่ายสูง โดยตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสสี่ของปี หกเจ็ด คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ สี่จุดสาม ถึง สี่จุ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง เป็นผลมาจากหลายปัจจัย โดยหนึ่งในนั้นมาจากการกระจายเม็ดเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล และสำหรับการแจกเงินหมื่น คนได้เงินรอบสอง รอบจ่ายซ้ำครั้งที่สอง และครั้งที่สามนะคะ รอบจ่ายซ้ำครั้งที่สอง โดยกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ รอบจ่ายซ้ำครั้งที่สาม กรมบัญชีกลางก็จะจ่ายเงินในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ยังมีปัญหาให้รีบแก้ไข คนพิการก็ต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ตามเกณฑ์ที่กำหนด อัปเดตแจกเงินหมื่นเงินดิจิทัลเฟสที่สอง ล่าสุดกระทรวงการคลังลุ้นนะคะว่าสำหรับคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อาจจะได้รับเงินก้อนเดียว หนึ่งหมื่น บาท โดยจะชงเคาะในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ อัปเดต สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด